เป็นเหี้ยอะไรเหี้ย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 อยู่เลย <coughs> ไม่ได้ทำอะไรวะ เฮ้ยหิวอะไรด้วยเหรอ
มันมุมมองมุมมองมุมมองอะไรมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
เฮ้ยใครวะ มันจะตีเราหรือเปล่าไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาเติร์ด กูช่วยแล้วเพื่อน
ผลักมันผลักมันตกเหว
มึงอยู่ไหน
อยู่ตรงเหวอยู่ตรงเหวผลักมัน
โอ้ย อือ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออจะตายแล้วเนี่ย ก่อนเอ้ย เอา มึงอยู่ไหนอ่ะ เอาตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย นี่มึงดูนี่นี่ Survival Guide นี่เห็นป่ะ
ไม่ไม่เราคิดที่เหมือนกอบบินนี่คิดที่เหมือนกอบบินคิดที่เหมือนกอบบิน
มึงอย่างโง่เหมือนกับบินดิไอ้เหี้ย ใช้เพื่อนเป็นเหยื่อล่อเฉยไอ้เหี้ยมึงเลยสเต็ปเหยื่อล่อ
ไหนไหนไหนอ่ะ
เนี่ยข้อห้าไม่เห็นนะ
ก็หา use friend aspect อันนี้คืออะไร
อืม
Bucket Traveler pick เอ่อ pick place go put le อ put level to travel เอ่อ instant coin in อ๋อ ต้องใช้เงินด้วยเหรอ Bucket อ่ะ โอ้ bucket ดูทันสมัยมากเลยดูดิ นี่นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
สามกอบบินสามกอบบินไม่รู้อ่ะหมายความว่าไงอ่ะ
ไม่รู้วะ เหมือนเหมือนบัลลังก์เลย
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้อีกเอ้ย
เหี้ยมัน มันมืดจนแบบมันมืดจนมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรอ่ะมึงเห็นปะ
อ๋อไหนดิกูตกใจนึกว่าตัวอะไรมาขึ้นมา
มันมืดจนมองไม่เห็นว่า
เฮ้ยแสงสุดท้ายวะเฮ้ยมีแสงด้วยเห็นปะ มันคือแสงอะไรวะไปดูกัน
หิ่งห้อย
เฮ้ย เอา
ไอ้เหี้ยกูตกใจกูดูโดนลำบาก
<laughs> ตีได้ไม่ได้กล่องเนี่ยเฮ้ยได้ด้วยวะเฮียเจ๋งวะ
แต่ไม่ใหญ่เลย
นี่อะไรเนี่ยคนหรืออะไรเนี่ย
มนุษย์
เฮ้ยกูว่าไปมาหลงได้นะเนี่ย
ศูนย์ วู้เห็ด
เฮ้ยเฮ้ย ติดพิษ
เฮ้ยทำทำ damage ปะ ถามว่าทำ damage ปะ
ไม่รู้ว่าไม่โดนอะทำไหมอะ ไม่นะ
ไม่รู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไฟอ่ะขอขอต่อไฟ
อ่ะ ใช่จีดิเออ
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็มันยิ่งมาลึกเรื่อยๆนะ
ทางกลับอยู่ไหนก็ไม่รู้เออ
ไปไหนเนี่ย เอาไปดูเนาะ ก็ทางเดิมเปล่าวะ
เออทางเดิมทางเดิม
แต่เฮ้ยอะไรอะ ไปทางข่าว ข่าวเพื่อนตีมันตีมัน โอ้ยเอาเฮียตีกันเองวะเนี่ยโอ้ย อาหารเก็บเลย ทิ้งลงตรงนี้ก่อนได้ป่าวะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาเอา <laughs> เอาเฮ้ยมันไหลวะไปแล้ว ถูกหรอวะ
ไม่คนมา
แล้วทางนี้ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรมา
กล่อง
เฮ้ยอะไรมา
ไฟดิขอไฟ
อะไรมาเมื่อกี้อะไรเดิน ตัววะ โอ้ยระเบิดระเบิด <laughs> เชี่ยแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยมันพ่นพิษด้วย โอ้ย ว้า
โดนข้อ ใช่ เฮ้ยที่ด่านนี้น่ากลัว ลูกกินก็ลูก
เชี่ยอะไรวะ
เออเสียใช่เหรอ
อ๋อกุญแจสัตว์ไม่มีไม่ซื้อมา
ได้วะก็เพิ่ง
หึ
ไอ้กล่องกล่องกล่อง้
โอ โอ้โหขึ้นไปข้างบนวะ จะไปบนหรือลงล่าง
ไปบนอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผี
เฮ้ย ผีเหี้ย มุดเลย มาเปล่าวะ
อ๋อ เฮ้ยมันหนีกูอยู่
โอ้ย โอ้ย
สิงกูอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ยยังไงเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โอ้ย เชี่ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันลอยมาเรื่อยๆเลยเว้ย
กลับไปที่ฐานก่อนกลับกลับไปที่ฐานก่อน
กลับไปที่ฐานวะ ไอ้กูเห็นแดงๆเมื่อกี้
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูกูมองไม่เห็นมันละ โอ้ยโอ้ย
ใต้โต๊ะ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 
ตัวเหี้ยอะไรวะ กูมาแล้วเพื่อนโอ้ยเหี้ยแม่งมันก็ตามมากูมาเหมือนกัน ว้า อ้ว ไอ้เหี้ย มาถูกทางเปล่าเรายังไม่รู้เลยเนี่ย เอาสุดโดนเฮ้ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
ติดไฟเฮียโอ้ย
กับดักเหรอ
อะไม่ใช่กูเมื่อกี้กูจี่แล้วมึงวิ่งมาชนไฟกูไงเลยโดนนะ มีแต่ทางนู้นยังไม่ได้ไปเลยนะอ๋อ อุ้ยอ๋อ
มันมีอะไรอ่ะแถวเนี้ย
นี่ไงอาวุธเนี่ยเห็นไหมนะ เออ เฮ้ย
อันไหนเนี่ยอัน
ที่นี่ที่ไหนไม่ลงได้ด้วยวะ ลงไปไหนอะ โอ้ เอ้ย กูจี่ไฟให้ไม่ได้นะเพราะถืออะไรไม่ได้
เออเฮ้ยเชี่ย
โอ้โหเกือบ
นี่จะมามืดๆนี่ไม่รู้เรื่องปุ๊บลงเลยนะ
Entering Crypt โอ้ยเชี่ยเฮ้ย โอ้ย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 
ไปดิสัสไอ้จอสเกลตันไอ้เหี้ย
ไปกับดักเพียบเลย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ตื่นอีกไปแล้วอ๋อเราจะตื่นอีก
เฮ้ยขอ
ใส่หลังเลยใส่หลังเลย
ไหน อ้าฮะ
ตรงนู้นเหรอ
เออใช่เดี๋ยวตั้งมันเถอะ เฮ้ยไฟสว่าง
ตู้ก็มีไฟเขียวๆอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเหมือนอะไรลอยมา ติ๊บติ๊บติ๊บ
เห็นแล้ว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 
ติ๊บ มันมาแล้วติ๊บ
รอบมันรอบรอบรอบมันรอบมันไปกระดัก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 
ไปดิไปไประวังด้วยนะเว้ยระวังเราจะโดนเองไอ้เหี้ย โอ๊ยกูวิ่งไม่ทัน วิ่งไม่ทันเดี๋ยวกูแอบ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ติ๊บ โอ๊ย
มันไม่ด้วยมันวิ่งอ้อมมาฟันกู
รีบป่ะ
อุ้ย
ไม่เอาวะ Secret Entrance วะ โอเค สมบัติสมบัติ
ที่กูอ่างลำไร ได้เลย อยู่ได้ด้วย
โอ้ยเชี่ย ว้า สเตอร์ เลือดเต็มปะ
หัว
เลือดเต็มปะ
เต็ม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 
เออโอเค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 
เออไอ้เหี้ย
รีบ รีบเก็บของเลย
เฮ้ยเหี้ยแล้วมันเหี้ยแล้วมันกลักชักเหี้ย
<laughs>
เดินต่อไหมจะเดินดูต่อไหม
อ่ะได้แต่ไอ้นี่กูจะหมดแล้วนะไฟอะ แต่ไม่รู้เขาไฟอันนี้มันเหลือเท่าไหร่
อันนี้อันนี้อันนี้จะหมดเหมือนกัน
โอ้เชี่ยชิบหายแล้ว โอ้ย เออ เก็บของใส่ตัวแล้วไปเลยทิ้งศพกูไปเลยแล้วกลับขึ้นมาข้างบนเฮ้ยมาแล้ว เพนเพน โอ้ยวิ่งวิ่ง เชี่ยมาคนตาแดงก่ำมาเลย เออ เออ